นิกนะคะ เติบโตเกิดมาก็อยู่ใน กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนเลยนะคะ เพราะว่าคุณพ่อทำงานเป็น ข้าราชการตำรวจนะคะ ก็ ชีวิตวัยเด็กก็อยู่ในแฟลตนะคะ ก็ ในรูปเลยก็จะเป็นแฟลต4ชั้นนะคะ ก็จะอยู่ในเนี้ย ตั้งแต่เด็กจน ถึงอายุ 27 ปีนะคะ จนคุณพ่อเกษียณออกนะคะ ก็ เป็น เติบโตในแฟลตตำรวจนะคะ ก็อันนี้มีพี่น้อง3คนนะคะเป็นผู้หญิงลูกคนกลางนะคะ ก็ชีวิตในวัยเด็กเนี่ยก็จะค่อน ฐานะครอบครัวจะค่อนข้าง ปานกลางไปทางลำบากนะคะ เพราะว่า เท่าที่จำความได้ในวัยเด็กเนี่ย เวลาจะกินข้าวแบบบางทีพ่อแม่มีเงินไม่พอเนี่ย เขาก็จะให้เราอะวิ่งลงไปเซ็นกับข้าวกับคุณป้าที่รู้จักนะคะ เอามาก่อนแล้วสิ้นเดือนค่อยไปชำระอะไรเงี้ย ก็เลยแบบเราก็เข้าใจว่า ชีวิตครอบครัวค่อนข้างลำบากในวัยเด็กนะคะ แล้วก็ คุณแม่เนี่ย ทำอาชีพเป็นช่างเสริมสวยนะคะ ก็เอาบ้านในแฟลตเนี่ยแหละค่ะ มาทำเป็นร้านเสริมสวยนะคะ ก็เท่าที่จำความได้เลยเนี่ย ก็คือ เป็นเด็กที่โตมาแบบว่า เล่นเหมือนกัน แต่ว่า ได้ทำงานตั้งแต่ประถมเลย คุณแม่คุณแม่จะสอนให้ทำงาน คือตอนป.4 เนี่ย แม่เขาก็ให้เราแบบช่วยสระผมลูกค้าแล้วอะค่ะ เหมือน
เสียงพี่นิคหายค่ะ
ได้ยินไหมคะ เมื่อกี้มันเข้ามิวเอง
โอเคค่ะได้แล้วค่ะ
เมื่อกี้พูดถึงไหนอะคะ ไอ้เมื่อกี้เสียงหายไปช่วงไหนคะ
เสริมสวยพี่เสริมสวย
โอเค ช่วยแม่สระผม แล้วก็เป่าผมลูกค้านะคะ คือว่าวัยเด็กเนี่ยก็ฝึกทำงานมาตลอดเลย แล้วก็ อาจจะเพราะว่าด้วย mindset คนโบราณเงี้ย เราเป็นลูกผู้หญิงคนเดียว ดังนั้น แม่ก็จะให้ทำงานบ้านทุกอย่างเลยล้างจานซักผ้าให้คนทั้งบ้านนะคะ แล้วก็รีดผ้าตั้งแต่เด็กทำหมดเลย ดังนั้นมันก็เลยจะฝึกเรื่องทำงานและรับผิดชอบงานมาตั้งแต่เด็ก แล้วก็ ด้วยวัยเด็กเนี่ย พ่อแม่ไม่ได้ เขาเรียกอะไรอ่ะพ่อแม่ไม่ได้สอนแนวความคิดอะไรเหมือน ไม่เหมือนครอบครัวคนอื่นที่เขาจะสอนให้แบบตั้งใจเรียนหรือขยันเงี้ยจะไม่มีนะคะดังนั้น ชีวิตในวัยประถมเนี่ย แนว mindset ในการดำเนินชีวิตนี่อ่ะจะศึกษาจากหนังสือธรรมะนะคะในหนังสือธรรมะเขา จะ สวดมนต์แล้วก็มันจะมีบทข้อความสอนในหนังสือธรรมะให้เราดำเนินชีวิตยังไงอย่างเงี้ยนี่ก็จะศึกษาจากหนังสือธรรมะในการดำเนินชีวิตแล้วก็ได้ฝึกเรื่องการรับผิดชอบในงานที่ได้รับมอบหมายนะคะที่แม่ให้ทำแบบ ทำงานตั้งแต่วัยเด็กเลยแล้วก็ จะฝึกแก้ปัญหา คิดและแก้ปัญหาในสถานการณ์ในชีวิตตัวเองเนี่ยก็ตั้งแต่ประถมเลยเพราะว่า เวลาเราเดินทางไปโรงเรียนเนี่ย เราไปโรงเรียนเองตั้งแต่ป.4 นะคะดังนั้นเวลาเราออกไปเผชิญโลกข้างนอกเนี่ยเราจะต้องแบบ ฝึกไหวพริบฝึกการแก้ปัญหาอะไรเฉพาะหน้าที่เราเจอเองโดยที่ไม่มีผู้ปกครองช่วยแก้ปัญหา ก็วัยประถมก็จะแบบ ทำงานมาตั้งแต่ประถมเลยนะคะ พอผ่านช่วงประถมมาก็ พอขึ้นม.ต้นม.ปลายเนี่ย คุณแม่ก็ หยุดทำเสริมสวยแล้วก็มาทำขนมครกขายนะคะ เราก็จะเป็น ลูกมือ ช่วยทำผสมนู่นนี่นั่นแล้วก็ตั้งร้านนะคะแล้วค่อยไปโรงเรียนตอนเช้า ก็จะ วันเสาร์อาทิตย์ก็จะไปช่วยแม่ทำ ขนมครกนะคะ ส่วนช่วงม.ปลายเนี่ย ก็จะมาขายน้ำเต้าหู้นะคะ ก็ทำทุกขั้นตอนเหมือนกันได้รับหน้าที่ในการทำน้ำเต้าหู้เนี่ย ก็ตั้งแต่ล้างถั่วปั่นถั่วต้มอะไรอย่างเงี้ยเตรียมวุ้นเตรียมเครื่องทุกอย่างแล้วก็ช่วยคุณแม่เข็นคือต้องตื่นแต่เช้าบาง ช่วงม.ต้นม.ปลายเนี่ยเป็นช่วงแบบ ไม่รู้เด็กคนอื่นตื่นกี่โมงแต่ว่านิกอ่ะบางทีต้องตื่นตีสี่ตีห้าไปตลาดไป ซื้อของเพื่อกลับมาเตรียมขายพวกน้ำเต้าหู้กับขนมครกตอนเช้าอย่างเงี้ยค่ะ หั่นต้นหอมวันละโลนึงอย่างเงี้ย ถ้าขายขนมครกนะคะก็มต้นมปลายก็จะแม่จะขายขนมครกตอนมต้นน้ำเต้าหู้ตอนมปลายนะคะก็เรียนไปด้วยช่วยแม่ค้าขายไปด้วยนะคะ แล้วก็ ใน ช่วงประถมถึงมต้นเนี่ยเรายังไม่คิดอะไรกับชีวิตก็แค่ช่วยพ่อแม่ทำงานไป ทำงานที่รับผิดชอบแล้วก็เรียนหนังสือไปแบบ หนังสือเวลาสอบก็ไม่เคยอ่านนะคะเกรดก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะเราไม่ได้ตั้งใจเรียน ก็ ชีวิตเนี่ยมาคิดได้ตอนปิดเทอมช่วงม.ต้นที่จะขึ้นม.ปลายนะคะ ก็ มันเริ่มจาก ที่เราคิดได้เนี่ยมันเริ่มจาก เราเริ่มหันมาอ่านหนังสือนะคะ มันเริ่มจากอ่านหนังสือการ์ตูนก่อนเพราะว่าอยู่ดีๆแม่เขาก็เอาหนังสือการ์ตูนเนี่ยมาให้อ่านตอนช่วงปิดเทอมใหญ่พอเราอ่านหนังสือการ์ตูนไปสักพักเนี่ยเราก็เกิดกลาย จากคนที่ไม่รักการอ่านหนังสืออ่ะเราก็ได้พัฒนากลายเป็นบุคคลที่รักการอ่านหนังสือขึ้นมาจากการเริ่มอ่านหนังสือการ์ตูนนะคะ แล้วก็พอเราเริ่มรักการอ่านหนังสือเนี่ย เราก็เริ่มเปลี่ยนหนังสือจากหนังสือการ์ตูนเป็นหนังสือแบบ หลากหลายขึ้นเช่นอาจจะไปอ่านประวัติศาสตร์หรือแบบหนังสือให้แง่คิดพัฒนาบุคคลพัฒนาตัวเองอย่างเงี้ย ก็ช่วงม.ปลายเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงในตัวเองเยอะมากแล้วก็สิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงอย่างหนึ่งก็คือ พี่ชายเขาให้เราอะเริ่มอ่านหนังสือคณิตศาสตร์เองศึกษาด้วยตัวเองนะคะ จากเด็กที่ไม่เคยอ่านหนังสือเลยตอนม.ต้นก็ค่อยๆเปลี่ยนตัวเองมาเริ่มอ่านหนังสือดังนั้นช่วงม.ปลายเนี่ยเราตั้งใจเรียนมากขึ้นเกรดมันก็เลยดีขึ้นนะคะ เกรดมันดีขึ้น แล้วเราก็แต่ว่า ในชีวิตเราอะ ไม่เคยแบบ เรารู้แต่ว่าตอนม.ปลายเราเรียนหนังสือแล้วเราไม่เคยกำหนดเป้าหมายเราก็รู้ว่าต้องเอ็นแต่ว่าเราอะไม่รู้จะเอ็นเข้าอะไรเราขาดเป้าหมายมาก ดังนั้น เราก็อ่านหนังสือแบบไม่มีเป้าหมายนะคะ ทำให้แบบ ปีแรกที่เอ็นอะเราเอ็นไม่ติด แล้วเราก็เลย ไปอ่านหนังสือรอบสองเพื่อจะเอ็นเข้ามหาลัยปิดเพราะว่าพอรอบสองที่เราเอ็นติดเนี่ย ชีวิตมันมีเป้าหมาย อันนี้ก็เลยได้เรียนรู้ว่าการที่เราจะสำเร็จเนี่ยเราต้องมีเป้าหมายในชีวิตมันเลยทำให้เราแบบ พุ่งไปที่เป้าหมายเราได้ก็เลย เราสอบเองครั้งที่สองเราก็เลยสอบติดนะคะก็เลยได้ไป สอบเอ็นติดนะคะก็ไปได้เรียนที่มหาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนครนะคะ ก็ไปเป็น ก็มูฟจากกรุงเทพนะคะ ไปอยู่ต่างจังหวัด ที่จังหวัดสกลนครก็ เรียนรู้เยอะมากเพราะว่า แม่อยู่กรุงเทพมาตลอดนะคะพอมาอยู่ต่างจังหวัดเนี่ย ก็เรียนรู้ในชีวิตเยอะมาก ไหนจะภาษาที่เราไม่คุ้นเคยเลยนะคะ แล้วก็เรียนรู้วัฒนธรรมแล้วก็ มีเพื่อน แต่อยากจะบอกนิดนึงว่าช่วงม.ปลายถึงมหาลัยเนี่ย ช่วง คือช่วงม.ปลายช่วงที่เราอ่านหนังสือเยอะๆอ่ะนิกอะไปอ่านหนังสือเล่มนึงเจอว่าเขาสอนว่า ถ้าเราอยากทำอะไรอ่ะ ไม่ต้องคิดเยอะให้ทำไปเลย เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องกลับมาเสียใจทีหลังที่เราไม่ได้ทำทำให้นิสัยช่วงม.ปลายกับมหาลัยอ่ะนิกเปลี่ยน เพราะว่าตอนม.ปลายอ่ะเป็นคนที่แบบ ค่อนข้างชอบอยู่คนเดียวแล้วก็ไปห้องสมุดคนเดียว จะไม่ค่อยอยู่กับกลุ่มเพื่อนแต่ว่าพอมาอยู่มหาลัยเนี่ยเราเปลี่ยนตัวเองให้แบบ เป็นคนเข้าหาคน make friend แล้วก็ทำกิจกรรมเยอะๆแล้วก็มี mindset ตอนมหาลัยว่า อยากทำอะไรทำเลยถ้าเราอยากทำอะไรใหม่ๆที่เราอยากทำให้ลงมือทำไปเลยทำได้ไม่ได้ให้ทำไปก่อนลงชื่อไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือเป็นการเปลี่ยนแปลงตัวเองตอนช่วงมหาลัยที่เราฝึกตัวเองเปลี่ยนนิสัยนะคะ แล้วเราก็ ในช่วงปี 4เนี่ย เราก็มีโอกาสได้ไป อ่านหนังสือพ่อรวยสอนลูกนะคะ Rich Dad Poor Dad ซึ่ง จริงๆอ่ะนิกอ่ะเป็นคนที่แบบหาช่องทางรวยอ่ะมาหมายถึงว่าอยากรวยมาตั้งแต่ม.ต้นม.ปลายมีแนวคิดแบบว่าอยากทำยังไงให้ครอบครัวเรารวยนะคะแต่ว่าเราก็ยังไม่เจอแล้วก็จนมาอยู่ปี 4เนี่ยเราพอมาอ่านหนังสือเล่มนี้มันเหมือนเปิดโลกความคิดเราแบบ อ๋อ ในหนังสือ Rich Dad Poor Dad เนี่ยเขาสอนวิธีคิดของพ่อรวยกับพ่อจนอย่างเงี้ยพอเราอ่านเราก็เลยแบบได้ขยายกรอบความคิดเรา แล้วก็ได้ไป รู้จัก ที่เขาแนะนำว่างานที่จะทำให้เรารวยได้ก็คืองานเครือข่าย ตอนที่เราอ่านเราก็แบบจำไว้เลยว่าอ๋องานสี่ด้านมันมีอะไรบ้างงานประจำเจ้าของธุรกิจมันเป็นยังไงทำให้เราแบบ มีกรอบความคิดเรากว้างขึ้นจากการอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วทำให้เราคิดในใจว่า ถ้าเราเรียนหนังสือจบไปเนี่ยเราจะไปหางาน ที่มันเป็นเครือข่าย แบบที่หนังสือเล่มนี้แนะนำเราก็เก็บไว้ในใจเราตอนที่เราอ่านนะคะ ก็พอเรียนจบมาเนี่ยก็ได้มีโอกาสไปเป็นนักข่าวอยู่ปีหนึ่ง นักข่าวด้าน business กับการเมืองเนี่ยค่ะอยู่ปีหนึ่งแล้วแบบบริษัทเขาเล็กนะคะ เงินเดือนก็น้อยแล้วแบบเวลาเราออกไปทำข่าวยังมาเบียดเบียน เงินเดือนเราอีกก็แบบก็เลยทำแค่ปีเดียวนะคะแล้วก็ออกแล้วก็มาสมัครงานใหม่แล้วก็ได้มาทำที่ดิสแฮมก็อยู่ฝ่ายเอกสารห้องใบเสร็จนะคะ ก็มาทำอยู่ดิสแฮมเนี่ย ก็ได้มีโอกาส นะคะไปรู้จักธุรกิจเครือข่าย บอกชื่อได้ไหมไปทำธุรกิจขายตรงตัวหนึ่งอะค่ะ ก็จากพี่ที่ถ่ายรูปข้างๆอะเขาแนะนำ ก็ตอนแรกเขาก็แนะนำสินค้าแล้วพอเราลองกินมันก็โอเคทีนี้เราก็เลยแบบเริ่มเข้าไปศึกษาเริ่มเข้าไปทำก็ ไปทำอยู่ประมาณ2 ปีนะคะ ประจวบเหมาะกับตอนที่ทำอ่ะ มันยังไม่เขาเรียกอะไรอ่ะเน้นขายมันไม่ทีมันไม่โตอะไรอย่างเงี้ยก็คือเข้าไปทำอยู่พักหนึ่งทำอยู่ประมาณ2 ปีแล้วประจวบเหมาะช่วงที่ทำอยู่อ่ะคุณแม่เขาก็ป่วยเป็นมะเร็งพอดีนะคะ เราก็เลย ตอนช่วงนั้นในครอบครัวก็คุยกันคือพี่ชายก็เลยตัดสินใจลาออกจาก ดีแทมเพื่อมาดูแลแม่นะคะตอนนั้นก็เลยในบ้านก็เลยจะมีพี่ชายคนเดียวที่แบบหารายได้ เพราะเราลาออกมานะคะ แต่ช่วงที่เราลาออกมาเนี่ย มาดูแลแม่เนี่ย เราก็ไม่อยากอยู่เฉยๆมันน่าเบื่อนะคะ ก็เลย ช่วงที่ดูแลแม่ หรือ ช่วง3 ปีที่แม่ป่วยเป็นมะเร็งเนี่ยนิกก็ไปทำหลายอย่างนะคะ เยอะมากก็มีทั้งไปขายเสื้อผ้ามือสองตามตลาดนัดนะคะ แล้วก็มีแบบขายตลาดนะคะแล้วก็ไอช่วงที่ว่างงาน3 ปีเนี่ยก่อนที่จะได้มาทำงานปัจจุบันเนี่ย ก็เป็นช่วงที่แบบลำบากมากเลยเพราะว่าดูแลแม่แล้วพอแม่เสียเนี่ย ก็ชีวิตก็ต้องออกจากแฟลต ต้องมาหาบ้านอีก นะคะก็เลยช่วงนั้นชีวิตจะแบบ ล้มลุกคลุกคลานเยอะมากคอยแก้ปัญหาในชีวิตนะคะ ที่มันเข้ามาก็ค่อยๆแก้ไปทีละเรื่องนะคะแต่ช่วงนั้นอ่ะเราก็จะทำงานหลายอย่างมากทั้งเป็นขายเสื้อผ้ามือสองนะคะแล้วก็ไปหางานประจำเช่น เป็น telesales ขายประกันภัยรถยนต์แล้วก็ลองไปทำขายประกันชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไปทำงาน ร้านหินแกรนิตขายหินแกรนิตหินอ่อนอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็ ขายตลาด แล้วก็ปลูกต้นอ่อนทานตะวันเอามาขายอย่างเงี้ยค่ะมันเป็น คือพอทำไปเนี่ยจนทุกวันนี้เราก็นั่งทำสไลด์เนี้ยก็ทำให้ตัวเองย้อนกลับไปดูคือเราอะใช้แรงทำงานเนี่ย เป็น active หมดเลยนะคะ ก็แบบทำมาหลายงานจน ระหว่างที่เราทำงานมาหลายๆงานเนี่ย เราก็ได้มาทำงานทุกวันนี้ที่บริษัทชินเซนะคะ จริงๆอ่ะนิกจบ การจัดการนะคะแต่ว่าบริษัทเนี่ยเขาให้โอกาสนิกให้มาทำตำแหน่งบัญชี ซึ่งพอคุยแล้วเขาบอกโอเค ในใจตอนนั้นเนี่ยที่สมัครอ่ะเราอ่ะไม่รู้หรอกว่าเราทำบัญชีได้เปล่าแต่นิกอ่ะโดยนิสัยจะเป็นคนเปิดรับโอกาสไว้ก่อนคือไม่รู้หรอกว่าทำได้หรือเปล่าแต่เอาไว้ก่อนนะคะก็เลยแบบตอนนั้นก็เขาบอกให้มาทำบัญชีก็ทำแล้วก็คิดในใจว่าเรียนรู้เอาก็ได้นะคะก็เลยเข้าไปทำ ทั้งที่ไม่ตรงสายงานที่เรียนจบมานะคะ ก็ทำงานอยู่เนี่ยนะคะเริ่มตั้งแต่ปี 2013 นะคะ ก็ทำจากหุ่นเล็กๆนะคะไม่รู้ทำอีท่าไหนทำไปทำมาอ้วนขึ้นอ้วนขึ้น จนสภาพตัวเองเนี่ยปลายปี 2019 เนี่ยอ้วนถ่ายรูปปีใหม่ออกมาแล้วแบบตกใจตัวเองมากคืออืดระยะสุดท้าย นะคะ แล้วก็ พออืดระยะสุดท้ายเสร็จ ก็ได้มาเจอคุณอา นะคะ คุณอานี่เป็นคุณอาแท้ๆเลยคือ น้องของคุณพ่อนะคะ นิกอะแค่รู้ว่าเขาอะผอมแต่ว่า เขาไม่ได้มาเล่าอะไรให้ฟังเขาก็แค่มาชวนให้นิกอะมาลดน้ำหนักนิกก็มีความสนใจนะคะที่จะลดน้ำหนักก็เลยบอกตอนนั้นอะไม่มี เขาเรียกอะไรนิกอะไม่มีเงินที่จะลงโปรแกรมนิกก็บอกอาไปว่าเดี๋ยวขอไปเก็บก่อนเก็บเงินก่อนนะคะแต่ด้วยความใจดีของคุณอานะคะ เขาอยู่ดีๆเขาก็ซื้อคอร์สโปรแกรมให้นิกลงนะคะแล้วก็โทรมาสั่งว่านิกลงโปรแกรมได้เลยนะอาซื้อคอร์สเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกวันนี้ก็ยังขอบคุณคุณอาที่ พามาแนะนำให้รู้จักนะคะ ก็ เป็นคนที่แบบไม่ได้ฟังโปรแกรมเหมือนคนอื่นนะคะคุณอาจ่ายเงินเสร็จก็ น้องพิมพ์กับน้องตัดนะคะก็นัดมาสอนกินเลยนะคะ สอนกินลงโปรแกรมเลยว่ากินยังไงในโปรแกรมแล้วก็ไม่มีความรู้นะคะแต่ว่าเป็นคน เราอยากผอมแล้วเขามาแนะนำเราก็เชื่อ เราไม่ได้แบบมีอคติหรือขัดแย้งคือเขาบอกให้ทำยังไงเราก็ทำตามไปเลยทั้งที่ไม่มีความรู้นะคะ เขาให้กินยังไงหาอะไรยังไงเราก็ปฏิบัติตัวไปค่อยๆฝึกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ เนี่ยคือจุดเริ่มต้นนะคะที่เข้ามาสู่วงการลดน้ำหนัก ถือว่าเป็นความโชคดีมาก นะคะ ก็อันนี้คือภาพไปค้นหามาภาพโปรแกรมแรกนะคะ ไปเจอภาพ5วีคมา คอร์สแรกนะคะ ก็เปิดใจเพราะว่า มันลดง่ายมากเลยแค่กินกินนอนแล้วเราผอมอันนี้คือเปิดใจมากแล้ว จริงๆอ่ะ upline ไม่ได้มาชวนทำธุรกิจแต่เป็นคนถาม upline เองว่า ถ้าอยากทำธุรกิจอ่ะ ต้องทำยังไงบ้างตอนนั้นนะคะ เพราะเราสนใจแล้วแบบมันผอมแล้วเราก็อยาก แล้วเราเห็นโอกาสว่าแล้วเราก็รู้จักแอมเวย์ นะคะแล้วเราก็อยากทำธุรกิจเครือข่ายอยู่แล้วเหมือนที่ในอดีตเราเคยอ่านหนังสือพ่อรวยสอนลูกแล้วเราเก็บไว้ในใจว่าเราจะทำธุรกิจเครือข่ายนะอะไรอย่างเงี้ยพอมาเจอเราก็กระโจนเข้าใส่นะคะ ก็เขาก็แนะนำช่วงนั้นนี่เข้ามาช่วงออฟไลน์นิดนึงก็ นี่ก็ไป center ทุกวัน ทุกวันที่มี center นะคะอยู่ตรงสุขุมวิท54นะคะก็ไปเรียนรู้ค่อยๆเรียนรู้ไปเพราะว่าเราใหม่เราก็ยังไม่มีความรู้เราเข้าไปเรียนรู้นะคะ เป็นคนชอบเรียนรู้เพราะว่าถ้าเราเรียนรู้เนี่ยมันจะทำให้เราทำงานง่ายนะคะแล้วก็ตอนหลังมาพัฒนามาเป็น ช่วงโควิดก็เลยได้มาเรียนรู้ในซูมนะคะ ก็เข้าเรียนตลอดนะคะ เรียนรู้ เสร็จแล้วพอเข้ามาอยู่ในองค์กร นี้นะคะก็รู้สึกว่าดีมากเลยเพราะว่า ได้พัฒนาตัวเองนะคะ สิ่งที่เราไม่เคยทำเยอะมากเช่น ให้ทำคลิปวิดีโออันนี้คือไปเอามาจากใน Facebook นะคะเป็น วิดีโอแรกที่พูดเรื่องความรู้นะคะ ซึ่งไปย้อนดูทีไรก็ พูดแบบ มือใหม่เลยเห็นชัดนะคะก็แบบ ซึ่งทุกวันนี้ก็พัฒนาดีขึ้นจากอดีตนะคะ ก็เลยแบบ ได้ฝึกทำคลิปทำวิดีโอได้เรียนรู้อะไรเยอะมากจากการที่ได้เข้ามาธุรกิจนี้ได้ฝึกทำ Dream Chart ซึ่ง แต่เราก็ในอดีตเราอ่ะมันก็มีความฝันมีเป้าหมายแต่ว่าพอเราได้มาทำ Dream Chart เนี่ย มันดีตรงที่ว่าเราได้มองมันทุกวันแล้วเราไม่หลุดเป้าหมายเวลาเราเจออะไรเนี่ยพอเรากลับมามองอ่ะในหัวเราก็ยังคิดเราอยากได้นะคะมันก็จะดึงเรากลับแม้ว่าเราจะหลุดออกไปโคจรนิดนึงแล้วแต่ว่ามันจะมีตัวดึงเราดีกว่าที่ไม่ทำ ซึ่งในอดีตอ่ะเราได้แต่ฝันในหัวแล้วมันก็ลืม มันก็เคว้งคว้างไปนะคะ เนี่ย ธุรกิจนี้ก็ทำให้เราอ่ะได้กลับมาตามหาความฝันเราที่เราเคยฝันแล้วเราลืมไป ในช่วงชีวิตที่เราอ่ะได้ดิ้นรนทำงานมาตลอด ไม่ใช่ว่าช่วงที่เราทำงานเราไม่มีฝันมีแต่ว่าเราพับเก็บไว้จนแบบลืมมากเหมือนเคาะอยู่ในกล่องเป็นฝุ่น พอเรามาได้ทำ Dream Chart เราก็รู้สึกแบบดีนะคะได้มาอบรมเรียนรู้นะคะกับ Awake อย่างเงี้ยก็ได้พัฒนา จากข้างในหลายๆเรื่อง จนจะ ได้เห็นพัฒนาการเป็นจากอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยเยอะมากหลายๆเรื่องเลยนะคะ ซึ่งสิ่งที่ได้จาก ที่เราได้เข้ามารู้จักธุรกิจเนี่ยนะคะก็คือทำให้เรารู้ว่าถ้าเราเรียนเยอะนะคะมันก็จะทำให้เราออกไปทำงานได้ง่ายได้เรียนการเขียนขอบคุณเนื้อแท้ตัวเองได้เห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ ได้กลับมาทำความฝันตัวเองอีกครั้งแล้วก็ได้ฝึกวางแผนการทำงาน ซึ่ง เรื่องเนี้ยมันจำเป็นมากซึ่งเราไม่เคยฝึกมาก่อนนะคะเราก็ได้มาฝึกในองค์กรนี้นะคะแล้วก็ได้ฝึกการไม่ยอมแพ้ในเป้าหมายซึ่งแต่ก่อนบางครั้งเรามีเป้าหมายแต่เราก็จะแบบ พอเราทำไปสักพักเราก็หยุดนะคะแต่ว่าพอเราได้แบบสู้กับมันอย่างเงี้ยมันก็จะได้ฝึกเรื่องของภายในข้างในที่เราต้องสู้ให้มันสุดตัวอย่างเงี้ยค่ะได้ฟื้นได้พัฒนาตัวเองจากข้างในจริงๆ ก็ ตอบโจทย์มากนะคะงานนี้ก็คือนิกตั้งใจว่าจะเป็นงานสุดท้ายนะคะที่จะมาสร้างชีวิตแล้วก็ จะไม่ทำงานอะไรอีกแล้วนะคะแล้วเราจะต้องทำงานนี้ให้สำเร็จ นะคะ ก็ประวัตินี้คร่าวๆประมาณนี้ค่ะขอบคุณค่ะ